สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
พวกเราเป็นพวกที่ชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งทุกรูปแบบ
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยิงปืน ยิงธนู
ขี่จักรยาน
ยิงหนังสติ๊ก
นี่ไงติ๊กด้วยเหรอ
ด้วยขี่จักรยาน
ขี่
ขี่ม้าขี่ ATV พายเรือ
พายเรือ ครับ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ตกปลา
ตกปลาคาราโอเกะ เอ๊ะ ไม่เกี่ยว
ไม่รู้จะอะไรอีกนะครับ
<laughs>
บางคนบอกว่าพี่ช่วยบอกผมล่วงหน้าสัก2 อาทิตย์เพื่อพี่จะเล่นอะไรอีก ผมจะได้เตรียมตัวทัน คราวนี้ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราอย่างหนึ่งก็คือสายตา
ครับผม
ถ้าตาบอดไป
ก็มองไม่เห็นครับ
เล่นไม่ได้สักอย่าง
มองไม่เห็นธรรมชาติอันสดงามงดงาม
นะครับ ครับ ก็เลยเมื่อก่อนเราก็คิดแค่ว่า แว่น safety เนี่ยเอาไว้ใส่ยิงปืน
ใช่
แล้วตอนนี้ก็ใส่ยิงปืน
ใส่ยิงปืนครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นครับ เราไปขี่จักรยาน
จักรยานกันหินกระเด็น
อาจจะมี หินกระเด็นใส่เพื่อนแกล้ง
ครับผมครับ <laughs>
ตกปลา
ครับผม
อาจจะไม่คิดอะไรนะครับ
ครับผม เบ็ดเกี่ยวตา
เบ็ดเพื่อน
ครับผม
ตีเพื่อนเพื่อนตีเบ็ดโดน
ครับผม
หรือว่าเราวัดปลาหลุดเบ็ดวิ่งเข้ามา
กระเด็น
กระเด็นนะครับ
ครับผม
เยอะแยะมากมายพายเรือก็มี กิ่งไม้
ไม่พายก็ได้ครับ จากไม่พายพายคายัก
มุดเข้าไปในกอ
ใช่
นะทำให้ผมอยู่หัวเรือคราวที่แล้วผมจำได้
<laughs> ได้
มุดเข้าไปในกิ่งไม้
ครับ
เพราะฉะนั้นแว่น safety หรือแว่นที่ป้องกันดวงตาเราได้เนี่ย เป็นอุปกรณ์สำคัญมากสำหรับการใช้ชีวิตกลางแจ้ง
ใช่ครับ
นะครับ ผมมีแว่นใหม่
ผมก็แฟนใหม่ครับ
WileyX ครับเป็นแว่น สำหรับคนรักการใช้ชีวิตกลางแจ้ง เพราะอะไร เพราะหนึ่ง มันเป็นแว่นที่เรียกว่า ป้องกันเราจาก High Velocity Impact
อืม
หรือ วัตถุที่มีความเร็ววิ่งเข้ามา
ครับผม
อาจจะเป็นสะเก็ดกระสุนที่กระเด็นมาจาก เป้าเพลท
ปลอกกระสุน
ปลอกกระสุน
ครับ
นะครับ หรือสะเก็ดอะไรก็แล้วแต่ เช่นเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลายเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร
ครับ
อาจจะเป็นโดนสะเก็ดระเบิด โดนสะเก็ดอะไรก็แล้วแต่
อืม
แว่น safety ดีๆเนี่ยป้องกันได้
ใช่ครับ
นะครับ WileyX เนี่ย ทุกอันนะครับ ผ่าน standard ของ ANSI 87.1 นะครับ ANSI มาจากอะไร ANSI มาจาก ตัวย่อมาจาก American National Standard Institution นะครับ
อือหือ
ก็คือเป็นองค์กร รับรองคุณภาพของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ครับ เชื่อถือได้
ANSI 87.1 เนี่ย เป็นการทดสอบแล้วก็รับรอง แว่นที่ป้องกันการกระทบกระแทก ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเล็กๆ หรือวัตถุที่มีน้ำหนักวิ่งเข้ามาใส่
ใช่ ครับผม
เพราะฉะนั้นแว่นนี้แข็งแรงทั้งตัวเลนส์และกรอบ พอที่จะปกป้องเราได้
ครับผม
แต่
แต่
มีอีกหลายรุ่น
มีอีกหลายรุ่น
มีอีกหลายรุ่นของ
ที่
WileyX ครับ
ผ่าน military specs ของ US
ก็คือ
ใช้ในการทหารนะว่าง่าย
พูดง่ายๆคือผ่านสเปคของกองทัพสหรัฐ
ๆครับผมถึกแน่นอน
นะครับออกแบบมาให้ ทหารที่อยู่ในกองทัพสหรัฐใช้เป็นแว่นทางยุทธวิธี
ครับ
เช่นตัวนี้
นี่นี่
Saber Advance หรือ Whaler หล่อๆตัวนี้
ปัจจุบัน อืม
ก็ผ่าน Military Spec เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรื่องการป้องกันเนี่ย ไว้ใจได้
เชื่อถือได้แน่นอน
ครับ ข้อที่2
ครับอะไรครับ
เรื่องของเลนส์
อืม
มีทางเลือกมากมายเหลือเกินผมว่า
เยอะแยะเลย
สิ่งที่เราชอบ WileyX เนี่ยก็คือ
ใช่ครับผม
มีทั้งเลนส์สีเทา
ใส
เขียว
เหลือง
ส้ม
ฟ้า
Polarize
Polarize แล้วก็อีกอย่างก็คือ Light Adjustment
Light Adjusting
Adjusting
Light Adjusting คืออะไร คือแว่นที่สามารถจะปรับความ เข้ม ของสี
อืม
นะครับ สีเทาเข้มเทาอ่อน ตามสภาพแสง ถ้าเราอยู่ในร่ม ถ้าเรายิงปืนกลางแดด มันก็จะเข้มขึ้นมา
เป็น ออกไปเข้มใช่
ยิงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งค่ำมืด
<coughs> ครับมืด
มันก็ใส
ใสขึ้นใช่ครับผม
ในแว่นตัวเดียวไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์อันนี้แจ๋วมาก
<coughs> ไม่ต้องเปลี่ยน กลางวันถึงเย็นไม่ต้องเปลี่ยนแว่นตัวเดียวเลย
ครับ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ข้างนอก ก็ใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับเดียวตัวเดียว
ใช่ครับ
Polarize เป็นเลนส์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเป็นจริงๆแล้วเป็นแว่นที่ผมอยากได้มานานมาก คือแว่น safety ที่เป็น Polarize
อือฮึ
เพราะอะไร แว่น Polarize คือแว่นที่ช่วยตัดแสงสะท้อนออกจากวัตถุที่เรามอง
ครับ
สำหรับในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่
อือฮึ
สิ่งที่เราเห็นผมทดลองเห็นชัดเลยก็คือ เช่นว่ามีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามานะครับ
ครับ
แว่น Polarize จะตัดแสงสะท้อนจากกระจก
อือฮึ
ทำให้เรามองเห็นคนข้างใน
เห็นบก ใช่
นะครับ ว่า เป็นภัยคุกคามหรือเปล่ามีอาวุธหรือเปล่าหรือเป็นสาวสวยที่เราควรจะมองต่อนะครับ
อืม ครับ <chuckles>
ค่อนข้างอันตรายเล็กน้อยคอมเมนต์นี้
ครับผม
หรือเอาไปใช้ตกปลา
อือฮึกำลังเห่อเลยครับ
กำลังเห่อเลยครับเรื่องตกปลา
<chuckles> ครับผม ครับ
จากเดิมที่เราเห็นผิวน้ำ
อืม
พอใช้เราจะเห็นปลา
เห็นตัวปลาเลยครับผม
เห็นตัวปลา เห็นปลาวิ่งเข้ามาชาร์จเหยื่อเรา
อืม
นะครับ ได้ไหมครับปลาคราวที่แล้ว
<chuckles> เราไม่ไขไม่คุยเรื่องได้ปลาไม่เอาอย่ามาคุย
โอเค นั่นก็คือประเด็นที่2ครับ
<chuckles>
เรื่องของ เลนส์ ที่มีให้เลือกมากมาย
ครับ
และยังมีรูปแบบ ตัวแว่นอีกมากมายให้เลือก
ใช่มีรูปแบบให้เลือกมากมาย ถือว่าเป็นกึ่งเรียกว่าเป็นกึ่งใช้งานแล้วก็กึ่งแฟชั่นมาในตัวเลย ครับผมมีแว่นหน้าตาออกมาเท่ๆหลายตัวเลยที่สามารถใส่ ออกไปทำกิจกรรมต่างๆถ่ายเท่ๆใช่ใส่ทุกวันทุกเวลา
ใส่ได้ทุกวัน ครับอย่างตัวที่ใส่ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ครับผม แว่นตัวที่ผมใส่อยู่นี่คือ WileyX Saber Advance นะครับเรามาดูว่ามัน Advance ยังไงบ้าง นานๆผมจะเจอแว่นที่แบบว่าใส่แล้วเนี่ย ตัวแว่นเนี่ยมันไม่มาโดนแก้มผม เพราะว่าอะไรครับ นี่ให้ดู ดั้งจมูกเนี่ยนะครับ สามารถปรับ เปลี่ยนทิศทางได้ตามความต้องการของคุณเลย คุณจะดั้งเล็กดั้งใหญ่นี่ปรับได้หมดเลยนะขึ้นลงซ้ายขวา สุดยอดนะครับผม แล้วก็นี่ขาแว่น adjust ได้ไปปรับได้ให้ยืดขึ้นยืดลง นะครับทั้งสองข้าง แล้วก็ขาแว่นนี่ก็ถอดเปลี่ยนเลนได้เช่นกัน นะครับ ถอดง่ายๆ ใส่ง่ายๆเหมือนกัน ดั้งจมูกที่ผมปรับตามที่ผมชอบใจแล้วพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ แว่นไม่มากระทบหน้าเรา แต่ที่สำคัญ ถูกมาก ถูกมาก
ส่วนอันที่ผมใส่เนี่ยชื่อว่า Whaler ครับ มีหลากหลายสไตล์มากที่ผมใส่อยู่เป็นกรอบ silver คือสีเงิน ก็จะมีกรอบดำให้เลือก แล้วก็มีเลนส์ต่างๆ ให้เลือกเยอะมาก เลนส์ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้เป็นเลนส์ polarize สีเขียวนะครับ ใส่สบายตา แล้วก็ตัดแสงสะท้อนที่เรามองไปที่วัตถุต่างๆ ได้ดี Whaler เป็นแว่นใส่สบายมากอีกตัวหนึ่งแล้วก็สามารถจะถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วย ที่สำคัญเป็นแว่นในเกรด ballistic ก็คือผ่านมาตรฐานของกองทัพสหรัฐ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากก็คือ Jake นะครับ Jake ตัวนี้ เป็นแว่นที่ มีสิ่งที่เรียกว่า facial cavity นะครับ จะมีโฟมตัวนี้ ที่เราสามารถจะ ใส่เข้าหรือถอดออกได้ เมื่อใส่เข้าเนี่ย เรามาใส่กับหน้าเรานะครับ มันก็จะแนบสนิทกับหน้า เหมือนกับ goggle เลยนะครับ ถ้าเรา ทำกิจกรรมความเร็วสูง เช่นขับสปีดโบ๊ท ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็จะป้องกันไม่ให้เศษฝุ่นต่างๆ เข้ามาที่ตาเราได้ นะครับ แต่ในตัวมันเนี่ย เขาเรียกว่ามี ventilation อยู่ด้วย ventilation ตัวนี้ ให้อากาศผ่านเข้าออกได้ทำให้ข้างในกระจกไม่เป็นฝ้านะครับ ถ้า เราใช้งานปกติ เราก็สามารถจะถอด facial cavity ตัวนี้ออกได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่เป็นแว่นกันแดดปกติ นะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันตัวที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็น เลนส์ polarize เขาเรียกว่า polarize ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็ amber tint ก็คือเป็นออกสีส้มๆนิดนึง เหมาะมากครับสำหรับตกปลา ไอ้แว่นที่บอกว่า military spec เนี่ยมันกันกระสุนป่ะครับ
กันนี่ครับ มัน
จริงๆแล้วมันไม่ได้กัน
เอาเหรอ
เขากันสะเก็ด
อ๋อคนชอบติดพูดติดปากกันกระสุนกระสุน
กันกระสุนไม่กันกระสุนครับผมซื้อมาใส่ทั้งตัวแล้ว
ครับผมตายครับ
มันกันสะเก็ดครับ
กันสะเก็ดนะครับผมจำไว้
แต่ว่า เขาว่ากันว่าใช่ไหมว่ามันกันกระสุนลูกซองได้
ครับ เขาลือกันเหลือเกินครับ
ผมไม่ชอบคำว่าเขาว่าเขาลือนะ
เหรอไอ้เขานี่ใครครับสังเกตเฮ้ย
ใครผมลองเลยแล้วกัน
เฮ้ย
<laughs> ทำไมนะ เราได้ผู้เสียสละมาแล้วครับ
แว่นผมเลยว่าไอ้หุ่นครับ
นี่ครับSaber Advance โอ้โหหล่อจริง ใส่แล้วหล่อกว่าคุณบีอีก <laughs> เสร็จ เราจะทำการทดสอบนะครับ ยิงแว่น WileyX ของคุณบี นะครับ ด้วยกระสุน อันนี้เป็นกระสุนลูกซองเป้าบินนะครับเบอร์7กระสุนเบอร์7ครึ่ง ยิงที่ระยะประมาณ15เมตร ลองดูซิว่า จะ สมคำล่ำลือไหม
อะไรครับ ตามไปดูผลกันครับ
ก็นี้นะครับผลของลูกซอง เบอร์7ครึ่งนะครับยิงเข้ามา ไม่มี เม็ดไหนทะลุเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ดู ผู้
ผู้เสียสละ
เสียสละของเรานะครับ ก็บริเวณ ดวงตานี่ก็ปลอดภัยนะครับ แต่ตรงนี้ก็โดนทั่วไปหมดนะครับ ผ่านไหมครับ แว่นใส่สบายไหมครับ
แว่นยังใส่สบายอยู่ครับแต่ว่ามันมีดวงดาวแล้วปิ้งปิ้งนิดหน่อยครับผม
ผมว่าประเด็นสำคัญที่สุดของแว่น safety
ครับผม
นอกจากเรื่อง safety แล้ว
อือฮึ
มันคือความสวยงาม
ครับ
สไตล์
อืม
เพราะว่าถ้ามันจะปกป้องดวงตาเราได้เราต้องใส่มันตรงนี้
ครับผม ใช่คือเราต้องใส่มันต้องใส่ได้หลากหลายไม่ใช่ใส่เฉพาะงานอะไม่ง่ายเถอะ
คือเรารู้สึกมั่นใจเพราะว่าแว่นตาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเครื่องแต่งกายอย่างหนึ่ง
ครับผม
เราต้องรู้สึกมั่นใจใส่แล้ว
ใช่
คิดว่านะ
คิดว่าเราถูกดีถูกต้องครับมันผมเป็น
คิดว่าเราดูดี
positive thinking ครับสำคัญครับ
<laughs> คิดว่าเราดูดีเราจะได้ใส่มันทุกวัน
ครับผม
อุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้น
โดยไม่คาดฝันนะจริงๆครับใช่ครับ
มันไม่คาดฝัน นะครับมันไม่อาจจะเกิดขึ้นในจังหวะยิงปืนหรือจังหวะที่เราขับเรือเร็ว
ครับผม
มันอาจจะเกิดที่เราเดินอยู่บนถนนก็ได้อาจจะมีเศษก่อสร้างวัสดุก่อสร้างหล่นเปรี้ยงกระเด็นใส่เรา
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเรารู้สึกว่าเราหล่อใส่ดี
ครับผม
นะครับเราก็จะใส่ตลอด นะ
แล้วคุณบีใส่นี้ตลอดเลยครับเนี่ย
อะไรครับ <laughs> เก็บไว้โชว์ที่โชว์แล้วกันครับผมเปลี่ยนเลนส์ให้เปลี่ยนเลนส์ให้ผมด้วยนะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนนี่ใช้ได้เลย